สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะเป็นเมนูโบร่ำโบราณ กินกันมานมนานนะคะ ผัดบวบใส่ไข่ ก็เป็นเมนูที่สมพรนะคะ กินประจำเลย คุณแม่ทำให้กินบ่อยๆ ตั้งแต่ยังเด็กๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาผัดบวบใส่ไข่ ก็จะมีไข่สองฟอง ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปจ้า นี่นะคะเราก็จะตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ไข่ เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ ง่ายๆอร่อย นี่นะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปเลยจ้า บวบสองลูกนะคะ เสียไปครึ่งลูก ก็จะเหลือลูกครึ่งนะคะ นี่เลยไข่สองฟอง ไข่ไก่นะคะ เราก็จะตีไข่นะคะ ในกระทะนี้ให้เป็นชิ้นๆนะคะ เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูที่สมพรเองก็ชอบกินมากๆเลย อร่อยนะคะ ทำง่ายด้วย ไข่สองฟอง ใส่บวบลงไปเลยจ้า ผัดให้เข้ากันนะคะ บวบนี้จะมีรสชาติหวานๆ กินอร่อยด้วยนะคะ คุณแม่ทำให้กินสมัยเด็กๆนะคะ ผักก็หาปลูกเองนะคะ สมัยก่อนแม่ปลูกบวบขาย ก็จะทำให้กินประจำเลย สมัยก่อนคุณแม่ขายผักด้วยนะคะ ถั่วฝักยาว บวบแตง จะปลูกไว้ข้างๆบ้านนะคะ ตอนนี้ไม่มีคุณแม่แล้วนะคะ คุณแม่เสียไปหลายปีแล้วนะคะ นี่เลยจ้า ปรุงรสตามที่เราชอบเลย ใส่ซีอิ๊ว ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยจ้า นี่นะคะ เราก็ผัดบวบให้สุกนะคะ นี่เลยเดือดๆแบบนี้นะคะ เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี ผัดบวบใส่ไข่ อร่อยมากๆเลยจ้า นี่นะคะ เติมน้ำตาลลงไปนิดนึง ผัดให้บวบนิ่มๆนะคะ อร่อยมากๆเลย ใครชอบกินเมนูนี้บ้างเอ่ย นี่นะคะ ก็บวบเริ่มสุกแล้วก็ชิม ปรุงรสตามที่เราชอบเลยจ้า นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ บวบ บวบก็นิ่มๆ นี่นะคะ แช่ไว้ตู้เย็นไว้หลายวันนะคะ บวบก็จะออกไม่ค่อยสวย เลยได้ลูกครึ่งนะคะ เสร็จแล้วจ้า เมนูผัดบวบใส่ไข่ อร่อยๆจ้า ก็ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นี่นะคะ เมนูหน้าจะเป็นอะไร มารับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ